สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ร้านมาวินเชียงกงนะคะ ตัวนี้นะคะที่เห็นอยู่นี่คือเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ Hino Ho7C นะคะ ตัวนี้เป็นฝาดำ ตัวนี้เราจะส่งไปที่จังหวัดกระบี่นะคะ มีลูกค้าหลายท่าน สอบถามมานะคะว่าเครื่องยนต์ของเราถ้า สมมติว่าไม่ได้มาดูเครื่องอย่างนี้จะทำยังไงนะคะ เราก็จะ test เครื่องให้ลูกค้าดูนะคะ เราก็จะ test เครื่องให้ลูกค้า เลือกว่าลูกค้าจะชอบตัวไหน ถ้าลูกค้าชอบตัวไหนแล้ว ลูกค้าต้องโอนตังถ้าสมมติว่า เครื่องยนต์มันราคา 70,000 เราก็ต้องโอนตัง 70,000 พร้อมค่าขนส่งนะคะ ค่าขนส่งถ้าไปกระบี่ก็ไม่เกิน 3,000 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ขอบคุณลูกค้าจังหวัดกระบี่นะคะ ที่อุดหนุนเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพอดีลูกค้ามาซื้อเฟืองท้ายพอดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อเพลาของ FBR Isuzu FBR นะคะ อ๋อ เรียบร้อย ลูกค้ามาจากมหาสารคาม